มันคือเรื่องราวที่ทำไมถึงมีอาชีพนี้มากกว่า ทำไมถึงต้องมีอาชีพมือปืน เกิดอะไรขึ้น ทำไมคนเราถึงต้องใช้ใครสักคนไปฆ่าคนอีกคน ฟ้า ษริกานะคะ รับบทเป็นทรายในเรื่องมือปืนค่ะ ทรายในภาพยนตร์เรื่องนี้เหรอคะ ก็เป็นผู้หญิงที่ทำงานในเล้าเนาะ แล้วก็มีแฟนเป็นมือปืน ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วว่าตัวทรายเองอะไม่ใช่แค่เรื่องอาชีพ หรือว่าเรื่องว่ามีแฟนเป็นใครหรือคบใครอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเขาเองก็ผ่านเรื่องราวชีวิตที่ค่อนข้างลำบากมา ตัวเขาเองก็เป็นแบบเด็กต่างจังหวัดใช้ชีวิตลำบาก เราก็มาเจอกับตัวพี่แหลมที่เป็นมีอาชีพเป็นมือปืนเนาะ แล้วก็ผ่านเรื่องราวมาด้วยกันจริงๆ ถ้าให้เล่าถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับตัวทรายแล้วว่ามันก็เป็นอะไรที่สมมติในฐานะคนคนหนึ่งอะมันค่อนข้างที่จะแบบโหดร้ายอะเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราเราเป็นเขาจริงๆมันแบบคนคนหนึ่งไปต่อกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ในชีวิตก็ค่อนข้างที่จะยากอะเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้รับบทไม่ว่าจะบทอะไรนะคะ คือมันยากเสมอเพราะมันไม่ใช่เรา <laughs> มันไม่ใช่ตัวเรา มันไม่ใช่อาชีพเรา วิธีคิดการเติบโต คนรอบตัว หรือแม้แต่ถิ่นฐานที่เขาเกิด หรือว่าที่ที่เขาอยู่ตั้งแต่กำเนิดอะไรเงี้ย รวมไปถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเขาอะมันเป็นเรื่องที่เราต้องไปทำการบ้านค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะเรื่องอาชีพอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเหมือน background ของตัวละครจริงๆ คือสุดท้ายแล้วมันมันก็จะออกทางการกระทำทางการพูด หรือว่าแม้แต่วิธีคิดของตัวละคร คือเราต้องเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดว่าทำไมเขาถึงเลือกตอบแบบนั้น ทำไมถึงเลือกพูดแบบนั้น ทำไมถึงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ ทำไมถึงเลือกมีแฟนเป็นมือปืน หรือแบบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ยากยากมากๆอืม
งานนี้ผมรับเองลุง ก็ถือว่าตอบแทนบุญคุณเพื่อนมัน
ฝากผู้กองขอนายให้ไฟเขียวเรื่องผู้ใหญ่บีด้วยแล้วกัน
ได้ครับคุณแบบยังไงก็ขอแบบเงียบๆนะ
ที่สุดแล้ว
ตามสไตล์พี่พุฒเนาะเขาก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนที่ใช้ชีวิตในรูปแบบนี้แบบที่เป็นมือปืน วิถีชีวิตของเขา การทำงานแล้วก็สภาพแวดล้อม เราคิดว่า journey ของคนที่ทำอาชีพที่ต่างออกไปโดยธรรมชาติมันก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่แล้ว แต่นี่มันก็เป็นอาชีพมือปืนเนาะเป็นอาชีพที่มันมีอยู่จริง แล้วก็เราว่าพี่พุฒก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบเป็นสไตล์พี่พุฒอะเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจอะแต่ว่าอันนี้เรารู้สึกว่าตัวละครของทรายอะมันก็มาทำให้เกิด balance ละกันของตัวละครของพี่แหลมมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆก็ดีใจแหละไม่คิดว่าจะได้มาเล่น <laughs> ปกติก็ดูของเขาตลอดไงแล้วก็รู้สึกว่าโหหนังเขาค่อนข้างเถื่อน <laughs> ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าก็ค่อนข้างยากนะสำหรับเราเพราะว่าพี่พุฒเป็นคนที่มีภาพในหัวชัดเขามีสิ่งที่เขาอยากได้เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเขาก็จะบอกเราเสมอว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับตอนนี้เป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับคือเขาจะมาแบบว่า brief ตัวละครอยู่ตลอดให้เราแบบว่าเข้าใจแล้วก็เห็นภาพตรงกับของเขาเนี่ยบางทีเราคิดมาเองก็อาจจะแบบไม่ตรงกับภาพในหัวเขาก็จะต้องมาแบบฟังเขาอีกทีนึงเออจริงๆยากนิดนึงเพราะว่าภาพในหัวเขาชัดไงเราก็ต้องพยายามแบบเล่นให้มันแบบเออตรงกับที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยอืม
เราเนี่ยเมื่อตัดสินใจเดินมาในสายงานแบบนี้นะ มันเลิกยาก มันอันตรายมันมีศัตรู
ฉากที่ประทับใจเหรอคะ ถ้าของเราเองเราชอบน่าจะเป็นช่วงท้ายเรื่องแล้วค่ะ อาจจะชอบด้วยด้วยตัวเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมากกว่า ตอนจบเลย ตอนนั้นมันก็โห อันนั้นคือสุดแล้วอะ มันประทับใจในหลาย ๆ อย่าง มันเหมือนเห็น journey ของตัวละครเพชรด้วย แล้วก็ตัวละครทรายเองที่พาตัวเองมาถึงตอนสุดท้ายของเรื่องมันก็ค่อนข้างที่จะเถื่อนอยู่ <laughs> ก็เลยรู้สึกชอบช่วงท้ายค่ะ ฝากภาพยนตร์เรื่องมือปืนด้วยนะคะ เป็นหนังอีกเรื่องของพี่พุฒที่พี่พุฒตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆ แล้วก็อยากให้ลองมาดูจอยๆค่ะ สนุกๆ มือปืน ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ